ล่วง เรียบร้อย อ่ะโอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆช่อง SL JranPay ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน Minecraft เซิร์ฟของ Vanity Network เนาะเราจะมาเล่นเป็นมินิเกมของทาง Bed War กันนะครับผมทุกคนไปะ นี่นะที่จริงมันกดที่เข็มทิศแบบนี้เอาก็ได้นะทุกคนเนี่ย ผมชอบเดินมากดที่หน้าตัวนี้มากกว่า เขาเลือกเป็นทีม 4v4 ครับผม โอเคทำไมคนเข้ามาน้อยจัง เนี่ยเพิ่งมีแค่2คนเองแล้วก็ถ้าใครอยากจะออกล็อบบี้ก็เนี่ยกดที่เตียงมันจะเขียนว่า return to lobby ก็ กดไปที่ไป มันจะไปหน้าล็อบบี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ขอไปสุ่มหาห้องที่คนมันเยอะๆหน่อยขี้เกียจรอนาน มาห้องนี้มี6คนครับผมดีมกรุ๊ปอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะเป็นห้องเดิมนะนี่ ด่านนี้ผมค่อนข้างชอบเลยแหละ อันตรงนั้นจะเป็นสีเขียวเนาะดูได้จากเห็นไหมจะมีขนแกะของสีอยู่ ผมเข้ามาเป็นคนที่แบบ ไม่เต็มว่ะมีแค่13คน อยู่สีแดง ก็วิธีการเล่นก็เหมือนคอมเลยครับมานั่ง AFK รอไปซื้อของเนาะ สีค่อนข้างใกล้นะเห็นไหมตรงนั้นก็เป็นสีน้ำเงินและ ฝั่งนี้ตรงนู้นก็จะเป็นสีเหลืองแหละ อยู่ใกล้มากๆก็ต้องค่อนข้างกันเตียงอย่างสูงเลยแหละมา24ผมแนะนำนะว่ามีเหล็ก24อันแล้วก็ ซื้อไอ้นี่มาก่อนเลย ไอ้ บล็อกของ DN เนี่ยอย่างน้อยถึงมันจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นแต่ผมคิดว่ามันสามารถจะกันตอนเริ่มเกมได้นะ ผมคิดแบบนั้น วางไปก่อนแล้วกันปิดเตียง เหมือนเพื่อนเราน่าจะต่อไปเอาเพชรละ ส่วนทองนะผมสามารถซื้อเป็นบล็อกไม้ได้นะ นี่ ส่วนใหญ่เนี่ยบล็อกที่ number one กันก็ถ้าไม่นับ obsidian ก็เอา2บล็อกเนี้ยกันดีที่สุดแล้วแหละ โอเค มาซื้อต่อเดียวนะ Dream อยู่ทีมเราเลยเนี่ย ใช่ R Black Mail อะไรสักอย่างมันชื่ออันนั้นแหละ แนะนำนะทุกคนให้สะสมทองไว้ก่อนแบบว่าถ้าจะต่อไปไหนคือเก็บทองไว้ก่อนอ่ะ เพราะว่าถ้าเราตาย คือฝั่งอื่นมันก็จะได้ทองด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ของด้วย ถูกไหม คือเก็บทองไว้ก่อนอะไรเงี้ยอย่างน้อยโอเคเรามาเก็บทองสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย มาออกกันเตียงอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะต่อไปฝั่งนี้ละ เหมือนเพื่อนเราจะไปฝั่งนู้นกันโอเคมาเดี๋ยวเราต่อไป ฝั่งนี้กันดีกว่าเนาะ โอเค เหมือนสีเหลือง มีคนเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นสีเขียวอะ อ๋อ สีเหลืองมันเตียงแตกไปแล้วสงสัยสีเขียวน่าจะมาเอาพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคมา ตอนนี้นี่ต้อง victory แล้วแหละ ผมคิดงั้น ตอนนี้ต้องชนะแล้ว โอเค มี4เพชร 4เพชรนี่ผมแนะนำว่าให้เสีย1เพชรเพื่อซื้อกับดักเนาะ แบบว่าเวลามีคนมาที่บ้านเรามันจะ ขึ้นแจ้งเตือนเนาะว่ากับดักทำงานอะไรประมาณนี้ นี่1เพชร อีก3เพชรซื้อเป็นฮิวพอไปแล้วกันครับ แบบเห็นไหม อยู่ที่ฐานเราจะมีสถานะฮิวเลือดเนาะ เวลาต่อสู้เราจะได้เปรียบนิดนึงอะไรประมาณนี้ เก็บทองครับผมเรื่อยๆครับ สีเหลืองเราคนเดียวแล้วน่าสงสารจัง เดี๋ยวเขียวมาเขียวมาเขียวมา นั่นน่ะเห็นไหมมันจะมีแจ้งเตือนอย่างนี้ ซึ่ง นั่นแหละล่วงไปดิ ล่วงไหม ล่วง เรียบร้อย ผมไม่ไก่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เอาทองเก็บไปก่อนเลยครับ ให้ได้12ทองเนาะ จะได้ชุดเกราะ โอเค เดี๋ยวผมขอเป็นซื้อดาบก่อนแล้วกัน ดาบ โอเค แล้วก็ pickaxe ไป บล็อกอีกนิดหน่อย แล้วก็กันเตียงต่อครับ เมื่อกี้สีอะไรบุกบ้านเรานะ สีเขียวปะ ใช่ไหม ได้ สีเขียวหลังเกมเราของมีก่อนเจอกันมึง เดี๋ยวนะ ผมไปที่สีเขียวได้ปะวะ ไม่ใช่สีเหลือง เพื่อนอัพอะไรนะ เพื่อนซื้อเป็น อะไรวะ อาโม่เหรอ เพื่อนอัพเกราะเหรอ มา ถ้าเกิดสีนี้มันไม่ค่อยมีคนมาเอาของ เราก็อาจจะฟาร์มของได้เนาะ โอเค มันจะยังไม่มีใคร โหโห ใส่ในนี้ก่อนเลยครับ 2เพชรก็ใส่ไป 24 25 อัน มา ชุดเกราะและจังหวะเนี้ย เกราะเหล็ก ดาบมา แอปเปิลทองสักนิดหน่อย โอเค ผมก็ขอเก็บพวก เหล็กอะไรนี้ เผื่อไว้ซื้อของเนาะ โอเคปะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเพชรฝั่งนี้ต่อเนาะ อันแน่ เพชร โอ้โห ไม่มีคนมาเก็บด้วย สวยงาม ใช่ เมื่อกี้เพื่อนเราอัพชุดเกราะดูได้จากไหน ดูจากตัวละครผมด้านบนนะ เห็นไหม ชุดเกราะ enchant อยู่ แสดงว่า มา เราต้องเอาพวกนี้อัพดาบซะแล้ว เอ๊ะ น้องเหลือง ทำไมน้องเหลืองยืนอยู่ตรงนั้นวะ นั่นน่ะ เห็นไหม มันจะมีชื่อน้องเหลืองอยู่เมื่อกี้ น่าสงสารเขานะฮะ มา ขออัพดาบก่อนเลย เผื่อตายเดี๋ยว เพชรหาย โอ้ เอา ออกมา อัพเรียบร้อย ทองนี่เก็บไว้เลยครับ เอาไว้ใช้ซื้อดาบได้หลายๆรอบเลย เผื่อเราตายก็ซื้อดาบ ซื้อดาบได้กันบ้านได้ อะไรประมาณนี้ ตอนนี้มีสีที่เหลือคือสีแดง สีเขียวและสีน้ำเงินเนาะ พร้อมกับผู้รอดชีวิตของสีเหลืองอีกหนึ่ง ก็สีเหลืองเขาแอบอยู่เมื่อกี้ มันก็พอกดชิปก็ไม่มีชื่ออะไรประมาณนี้ โอเค มีคนอัพขุดเร็วให้เราครับ ขุดเร็วไม่พอเสือกตีเร็วกว่าเพื่อนด้วยบอกไว้ 5อันนี้อัพอะไรดีอะ อัพการ drop ของแร่แล้วกัน ถ้าอัพตันเนี่ยจะมี emerald drop ที่บ้านนะครับผม ซึ่งก็บอกเลยว่าโคตรรวย มีคนไปเอาตรงกลางบ้างหรือยังวะ เราควรไปตรงกลางไหม เดี๋ยวสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เหมือนสีน้ำเงินจะยกทัพมาที่บ้านเราแล้ว นั่นแหละเห็นปะ มาดิ Dream เรามี Dream ครับผม Dream Dream เพื่อนทิ้งเหล็กไว้ให้วะ ไปบวกเลย อย่าไปกลัวเหล็กเราฟาร์มใหม่ได้ครับ โดดลงไปตายอะไรดีเดียวเชียว โอเค 4เพชรครับ โอ้โห ทางมันก็ช่างลำบากซะเหลือเกิน ใครต่อทางมาเนี่ย กระโดดขึ้น อย่าล่วงนะมึง อย่าล่วง โอเค มาครับ เมื่อกี้ Dream เขาน่าจะโยนเหล็กทิ้งไว้ โอเค เราก็เก็บเหล็กไว้ 4อันเหรอ เอาเพชรออกมาอีกหนึ่งดิ เป็น5อัน มันจะมีอะไรให้เราซื้อบ้างวะ อันนี้อัพ8อัน ไข่มังกรมาทำอะไรได้วะ ดราก้อนบัฟ ซื้ออะไร ดราก้อนบัฟ ไม่รู้ทำอะไรได้ ซื้อไว้ก่อน เอาเพื่อนล่วง บ่ะ เราต้องบุกไปน้ำเงินและจังหวะเนี้ย ป่ะ เขียวมันตีน้ำเงินอยู่ หวานปากจ้า เอาเฮ้ย น้ำเงินมันแตกไปแล้วนี่หว่า ลืมดู เขียว โอ้ ไอโอ้ย ตีไม่ถึง ถ้าตีถึงเมื่อกี้ตัวนั้นตายนั่นนะ เนี่ย สีเขียว สีเขียวมันอยู่ที่ฐานน้ำเงินครับ เอาทองออกมา โอเค ขอซื้อดาบก่อน ไป ล้างแค้นเขียวจ้า เหล็กเหลือ เอ้ย ทองเหลือ ฉะนั้นก็ ไป ขอต่อตรงนี้ขัดใจ เอ้ย ได้ไงวะ เดี๋ยว ทำไมไม่มีใครซื้อกับดักเลยเหรอ จำได้ว่าผมซื้อไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้ เวรกรรม สีแดงเหลือ3คนครับผม สีเขียวมันต้องค่อยๆทยอยมาบ้านเราแน่เลย บ้านของสีเขียวมันอยู่ฝั่งไหน น่าจะอยู่ตรงข้ามฝั่งนู้นทุกคน เนี่ยก็ฝั่งนู้น ก็นั่นไง มีตัวมาแล้ว ก็จะเริ่มเลยวะ เริ่มทยอยมาบ้านเราเรื่อยๆเนาะ เห็นไหม มาแล้ว นั่นน่ะ โอ้โห เอาไอรอนโกเลมออกมา ขอวิ่งก่อนจ้า ขอกินก่อน อย่าไอรอนโกเลม มึง โอ้ ไอรอนโกเลมแม่งตีคอมโบจังวะ เดี๋ยวขอดูฐานเขียวหน่อย โอ้ การสวยเชีย แล้วก็มีคน AFK อยู่บ้านหนึ่งคน ทีมดีนะ ขอมุดเข้าไปดูได้ไหมว่าข้างในมันคืออะไร ตอนนี้สีแดงเหลือแค่คนเดียวครับผมทีมผม เดอะดรีม ดีมาฟาร์มอยู่ฐานน้ำเงิน โอเคไปด่านต่อไปครับเพลเคลน ด่านอะไรเนี่ย โบททัม ด่านนี้อ่ะขอดูที่บ้านก่อนมันเป็นยังไงแล้ววะ ด่านนี้ก็ใช้ได้ครับ มา10 คนแล้ว ต้องชนะสักตา ด่านเมื่อกี้เราไม่ได้คิวสักคิวหนึ่งเลยแบบเกือบจะได้ทุกทีอะแบบตีเหลือ1เหลือ5ทุกตัว แต่แบบตายก่อนอะไรเงี้ย เตรียมเดินถอยหลังสีเขียวจ้ะอันนี้ โอเค เพื่อนอย่าเพิ่งทักกูมาตอนนี้ นายนี่นะสกินในตำนาน รอครับผม AFK รอวนปะ อย่าเพิ่งเอาขนแกะกันบ้านนะตอนแรก ค่อนข้างที่จะทุบออกโคตรง่าย แนะนำข้างใน อัดไอ้นี่หนาๆเลยก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่า เริ่มรวยไอ้บล็อกนี้ก็โอเคครับ ถ้าสมมติว่าเริ่มรวยอะไรเงี้ยก็ ไปซื้อ obsidian เนาะซื้อโดย emerald หรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้ cast เกมนานลิ้นพันช่วงนี้คือผมไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยอะMinecraft map กูก็หายจะเริ่มใหม่ก็ไม่รู้เอาคอนเทนต์อะไรอะไรเงี้ย เพื่อนค่อนข้างที่จะกันบ้านเริ่มหนาแล้วแดงแดงแดง แดงต่อมาบ้านแล้วครับ แนะนำนะถ้าจะซื้อ ถ้าจะต่อบล็อกอย่าเพิ่งซื้อดาบอย่าเพิ่งซื้ออะไร มาซื้อใหม่มันลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าบ้านงบเยอะก็ซื้อได้เนาะ แดงมันอยู่ฝั่งนั้น โอ้โหแดงดูเล่นมีสเต็ปมากเลยอะ มาบ้านเราจริงด้วยถอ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 ย ออกกันจ้ะนานาเลย แดงไล่เพื่อนมาแล้ว กระโดดตีตก นั่นไงว่าแล้ว เอาล่วง ผมยังไม่อยากเสี่ยง อยู่บ้านไว้ก่อน เผื่อมันมาตีเตียงเนาะ มาถึงเริ่มเกมก็เขียวมาบุกบ้านเลยจ้ะ ไม่ใช่เขียวแดงสิ สวย มึงออกให้กูเถอะเพื่อน ไป กูแดงเลย กูแดง เอาดิ มา แดงมึงมา มา มึงมา สามารถซื้อเอฟเฟกต์พวกนี้ได้นะทุกคน มันซื้อได้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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  วิ่งติด วิ่งติด ตายก่อน นี่ครับ ตอนนี้แดงกับน้ำเงิน น้ำเงินวิ่งไล่ แดงเอาไงมึง ตองผมมี 12 พอดีครับ เยี่ยม เราได้ชุดเกราะแหละ ชุดเกราะพร้อมดาบ มา เงียบ แล้วก็สะสมพวกเหล็กไว้ฮะ เพราะว่ามัน ซื้ออะไรได้ เอ้ย แดงมึงมาอีกแล้ว มึงมีปัญหาอะไรกับบ้านกูเนี่ยฮะ มาดิแดง มาดิ มาดิ วาง TNT รอดู สเต็ปเดิมแน่เลย นั่นไง ถอย ปล่อยไป อย่าไปเสี่ยงฮะ สเต็ป TNT นี่เกลียด ต่อบล็อก เฮ้ย เฮียนี่หมั่นไส้ว่ะ ฮะ หมั่นไส้ ตีล่วงไปสักที ตอนนี้สีผมเหลือ2คนฮะ เพื่อนมึงต่อ โอ้โห สีเขียวเพื่อนผมตอนนี้มันไปบวกแหละ ถ้าชนะก็สุดครับ แต่ถ้าแพ้ก็เหลือกู ตอนนี้งบเรามีแค่ อัพชุดเกราะ ใช่ ชุดเกราะ แล้วก็ขออัพเป็นแทร็ปแล้วกัน เผื่อใครมันมาบวกผมที่บ้าน อะไรเงี้ย ดาบเหล็กครับผม ซื้อมา แล้วก็แอปเปิลทองสักลูกนึง แล้วก็บล็อกนิดหน่อย เยี่ยมเลย สีเขียวเหลือแต่แค่กู ซื้อเป็น pickaxe มา แอปเปิลทอง โอเค สีน้ำเงินกับสีแดงเขากำลังบวกกันครับ ไปเสือกแล้วกัน ตายเป็นตาย คิว2แล้วเกมนี้ ได้คิวก็พอใจแหละ ว่ะ สีแดงต้องทยอยมาบ้านกูแน่เลย โอเค มา ต้องเตรียมกองกำลังนะครับ มี iron golem 1ตัวแล้ว รอด นั่นแหละลูกพ่อ ดีมาก ขอบคุณสำหรับทองนะจ๊ะ มันมีเวลานะทุกคน ไม่ใช่ iron golem มันจะอยู่ไปตลอดนะ เห็นไหม นั่นน่ะ 103 102 ตรงนั้นน่ะ ขอเป็นอันนี้ก่อน ลูกไฟครับผม เหล็กมันซื้ออะไรดีๆได้บ้าง ด้วยทอง มา TNT สักหน่อย สะสมทองเพื่อเอา iron golem ครับ ตอนนี้สีแดงมาอีกแล้ว กินแอปเปิลทองก่อน เดี๋ยวไปไหนวะ Iron Golem ไล่คิว Iron Golem MVP แล้วมั้ง เดี๋ยวผมขอดองทองสักประมาณเกือบ 2-3 กองอะเพราะว่า Iron Golem ใช้ 120 เหล็กเนาะ แล้วก็ทองนี่จะเอาไปซื้อเป็น TNT นะ อย่างน้อยฉันก็ต้องไปชิดบ้านสีแดงแล้วว่า โอ้ยังไม่2กองเลยว่ะ ไอโกเลมเหลือ 24 วิ สีแดงมาอีกละ มันต้องทยอยมาเพื่อจะเก็บผมให้ได้ มาแล้ว มาแล้ว อะไร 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 อะไรล่ะพ่อหนุ่ม มา Iron Golem ผมไม่รู้มันมีข้อจำกัดวางใน2ตัวเหมือนเซิร์ฟ Hypixel หรือเปล่าจำไม่ได้นะ ข้อจำกัดอะที่มันจะแบบวางได้แค่2ตัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ขอเป็น TNT อีก โอเค 4 ลูก แล้วก็แอปเปิลทอง แตกไปครับ คิว6แล้วตอนนี้สีแดงมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยเนาะ ว่าคนนี้มันไม่ยอมแพ้จริงๆเว้ย โอ้โห ลงมาแล้ว ความไม่ยอมแพ้สูง ไปเลยลูกพ่อ เวรกรรม โถเอ้ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง SL JranPay ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชม ลาก่อน สวัสดีครับ เมื่อกี้เนี่ยทุบไก่แค่เอื้อม โถเอ้ย พอเลย ไปละ สวัสดีครับ